สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราจะพาทุกคนทุกท่านนะคะมาชม รีวิวทำอาหารยำหัวหมู ถั่วพูสดนะคะทุกคน วัตถุดิบของเราก็มี หัวหมูคือหนังหมูลวกนะคะ หัวหมูลวก มะเขือเทศขึ้นช่าย หอมใหญ่ และก็ถั่วพูสดลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะทุกคน เราใช้ปั่นเอาเลยนะคะ FC เดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศการยำหัวหมูถั่วพูสดกันในวันนี้นะคะ สักครู่นะคะทุกคนเริ่มทำยำกันแล้วนะคะทุกคน วัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่างนะคะ ก็น้ำยำลงไปแล้วนะคะ น้ำยำนี้เราใส่กระเทียมดองด้วย น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงผงนัวนิดนึงนะคะน้ำปลา มะนาวสดนะคะ เราใช้มะนาวสดเลย น้ำมะนาวสด คนน้ำยำนะคะ หอมใหญ่ซอย มะเขือเทศ เราจะเอาเม็ดออกหมดนะคะทุกคน มะเขือเทศขึ้นช่ายนะคะ ลงไปนะคะ คนยำเขาจะคนเบาๆนะคะทุกคน วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ 2567 นะคะ กับเมนู ยำหัวหมู ถั่วพูสดนะคะทุกคน แซ่บๆอาหารเย็นวันนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็ หวังอย่างยิ่งว่า เมนูนี้ก็คงจะถูกใจ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เสร็จแล้วน้องชิมก่อนนะคะทุกคน พอดีแล้วเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมันชิมก่อนนิดนึงนะคะ พอ ไม่ต้องปรุงพอดีเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับเมนูนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเตรียมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆของเราต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ